โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง ANG สปินละฮินละฮินลาลาลานะครับผม ไป มาวันนี้เอาทุนมา137 บาทนะเพื่อนๆ ใครสนใจกลุ่ม bonus time กลุ่มบอกเปอร์เซ็นต์เกมแจ้งเวลาเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะครับ ไป bet 3ไปก่อน bet 3ไปก่อน สวย ยังไง เอายังไง เคด้วย เอายังไง มา สวย งดงามเจเรอร์ผัก แล้วก็ใช้ได้อยู่นะ โอ้โห โอ้โห นิ่งแก๊บ นิ่งแก๊บ นิ่งแกร็บจาระแรบแป๊บแป๊บยังไงจ๊ะ ม่วง ม่วงได้ไหม ม่วงมันก็ ไม่มาอยู่แล้วนะเพื่อนๆเนาะ สวยงาม auto หน่อยไป auto สัก30ไป bet 2ไป สวย ยังไง ไปเรื่อยๆอู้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 บรรทุกทานปั๊บโอ้ยไม่เข้า และหรือยังไง หรือทำไมสวยงามเหม็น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  แล้วต่อด้วยเคด้วยสวยงาม เอไหม เจไหม อุ้ยสวยนะ10ไหม10ไหม10ไหมไม่เอาไม่พูดไม่จ่าย46 บาทสวยยังไงต่อ มา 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 สวยอู้เข้าฟรีแล้วจ้า มาแล้วจ้าฟรีดอกแรก ลุยไปเลยครับพ่อรออะไรครับเพื่อนจ่ายมาเลยครับท่านเอาเลยจี เอาเลยจี มาเลยสิ โอ้โหเงียบไปเลย มาเจหรืออะไรก็ได้มาสักอย่างเถอะ ไม่ว่ากันมาเลย อย่ารอช้า สวยงาม สวยงาม มาไหมเงียบไปแล้ว เจสวยเคด้วยมาไหมโอ้โหต่อด้วยผักเลยเหรอ ว้าว3 นาทีเป็นเรื่อง300เพื่อนๆ bet 2 300แล้วนะก็โอเคนะ294 บาทสวย ต่อซะหน่อยสวยงามเจเลอร์ โอ้โห ผักช่องแรกโอ้โห ไม่ก็ ป๊าบเข้ามา372 บาทสวยจ้า สวย เคด้วยมา เคเอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไป295 บาท ยังดีอยู่ยังได้อยู่ ขออีกนิดนึงขอโอ้ย974 บาท สวย เดี๋ยวขยับ bet ก่อนเพื่อน bet 3 bet 2ก็ต้อง bet 3รัวๆไปเลย รัวๆไปเลย รัวๆไปเลย จ่ายมาเลย จ่ายมาเร็วป้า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  เออ เออเจมา ว้ายเข้าฟรีแล้วจ้ะ เฮ้ยเข้าฟรีไวดีมากชอบ love มา สวยงาม โอ้โหเข้าฟรีทีอย่างนี้แปลว่าจ่ายไหม ไม่รู้ ไม่รู้ เพื่อน ยังไงสวย โอเค มาไหมนั่นสวย22 บาท52 บาทสวยได้อยู่ ยังไงยังไง4 นาทีผ่านไป มาไหมครับพ่อ รออยู่กับเพื่อนเอ้ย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 แตกในไหมนะแตกในละไหมนะ มาไหมนะมาเลยสิ รออะไรครับเพื่อนจ่ายมาเลยครับท่าน มาเลยสิ โอ้ยไปแล้ว50 บาท โอ้ โอ้ย50 บาท โคตรเกลือเลยโคตรกากเลย กากแอนเกลือ โอ้ ไปไปสวยอ้าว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 ปั๊บปั๊บ มาขยับเบ็ด ทุน1,000มันก็ได้อยู่เออทุนมา1,000แล้วมันก็ได้อยู่ วายเข้าฟรี <laughs> เข้าฟรีไวมาก เฮ้ย เข้าฟรีอย่างนี้คือ ประทับจุยโอ้โหคิดว่า5 ตัว ประทับจุยนะเข้าฟรีอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะเออ ได้นะ ไป ลุยไปเลยพี่ โอ้ยหัวจะปวด มาไหมนั่น เงียบไปแล้ว เฮ้อ อะไรก่อน เอออย่างนั้นแหละ สวย รออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาละเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาละเธอจะมาเมื่อไรละนัดกันไว้ละทำไมไม่มา ทำไมไม่มาสวย ไม่มา ยังไงอะ219 บาทเฉยวะมาวะ โอ้คิดว่าจะเข้าต่อ คิดว่าจะเข้าต่อไม่รอแล้วนะ จ่ายแบบ เข้าฟรีบ่อยมากแต่จ่ายกันแบบ โอ้ย จ่ายกันอ้อยเพื่อนๆจ่ายกันน้อยมากอะ ออโต้30ไป ลุยไปเลยจ่ายมาเลยพี่จ่ายมาเลยพี่จ่ายมาเลยพี่ มาทั้งพี่มาทั้งพี่10โอ้โหสวยว่ะอันนี้ชอบว่ะ มันต้องมีอย่างนี้บ้าง นะ ให้มันมีให้มันฟูหัวใจมั่ง มาไหมนั่น ปาบปาบปาบ ลอยฟ้าจ้าไม่ได้จ้า โอ้โห โอ้โห โอ้โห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  ฟรีเฟอร์ไม่เข้าเลยจ้าซื้อไหมจ้า500ไป วัดใจวัดดวงวัดกาย หมดตัวหมดใจ ให้เธอผู้เดียว สวย สวยงาม สวย ยังไง สวย 10โอ้โห โอ้โหเจไหมโอ้โห ดอกไม้ไหมโอ้โห เพื่อนๆเป็นเรื่องพัน อุ้ย2,000เป็นเรื่อง เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงดี ยังไงดีพี่ รออยู่เพื่อนจ่ายต่ออยู่ท่าน ต่อไหมนั่น สวยงามโอ้โหอยู่เลยจ้า อยู่เลยจ้า โอ้โหจบสวย จบสวยรวยทรัพย์เลยแบบนี้ ป้าบ 2,800 เออ เอาไหมเพื่อนๆ50สวย โอ้โห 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 2,500วัดไป มาเพื่อนวัดก๊อกท้าย ก๊อกท้าย ขอให้ปังเพื่อนๆสวยเปิดมาได้ดี เปิดมาได้ดี ทิ้งกันซะแล้ว เออ ผักสายอยู่ไหน สวย เอ้ย โอ้ยไปแล้วไปไหนละเจ้า ไปไหนละเจ้า มาจ่ายหน่อยจี้ สวย โอ้โห เหมือนจะขาดทุนนะเพื่อนๆ เอ้ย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 เรียบร้อย เอ้ยไม่เรียบร้อยจ้า โอ้ยได้ วายคู่เพื่อนๆวายคู่ออกอุ้ยเป็นหมื่น เป็นหมื่นครับพ่อเอเลอร์ออกครับพี่หมื่นจริงครับท่าน 11,000 บาทจ้า <laughs> ป้าบ อุ้ยเพื่อนๆดูดิ อุ้ย โอ้ย เป็น200เออ โอ้โหสวย จ่ายน้อยจังวะ สวย โอ้โห เออเคด้วยมา เอออย่างนี้แหละป๊อกนี้แหละป๊อกนี้แหละ โอ้โหป๊อกนี้แหละ ป๊อกอีกป๊อกอีกป๊อก8ป๊อก9เออป๊อกเลิกอุ้ย อุ้ย น้ำม่วงกินนะอุ้ย อุ้ยอุ้ย ดอกไม้ไหมนะ อุ้ย ดอกไม้ไหมนะเชี่ยวดอกไม้แตก48,000ฮะ 50,000เป็น200แตกนอก โค ของจริง โลก เชี่ย อะไรเกิดขึ้นเพื่อนๆ <laughs> โคตรปังเลย เฮ้ยเพื่อนๆของจริง โอ้ยบนหน้าแตกเหรอ12 นาทีเพื่อนๆ 71,000เชี่ย โอ้โคตรบ้า โอ้ยเพื่อนๆไปแล้วหนีแล้วใครอยู่เนี่ยอยากอยู่ในตัวกลุ่มนะเพื่อนๆพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกใครชอบกินตักปลาฝากกดติดตามด้วยวันนี้ไม่อยู่แล้วถอนเท่านั้นที่จะอยู่ของโลกเพื่อนๆไปถอนบ๊ายบาย
Я пришел дать эту песню.